สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านค่ะ วันนี้แอดมินก็มาอัปเดตข่าวสาร เรื่องการเยียวยาโควิดระลอกที่สาม ซึ่งทางครม.ยืนยัน เตรียมการมาตรการเยียวยาโควิดรอบที่สามแน่นอนนะคะ ก่อนที่จะรับฟังเนื้อหาข่าวก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะผอ.สำนักงบเผยว่ายังมีเงินพอสำหรับเยียวยาผลกระทบโควิด สิบเก้า ระลอกที่สาม ชี้ไม่จำเป็นต้องโยกเงินส่วนราชการมาใช้ เชื่อว่าเร็วๆนี้คลังเตรียมชงครม.ออกมาตรการเยียวยาโควิดเพิ่ม นายเดชาภิวัฒน์ ณ สงขลา ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณกล่าวว่าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังมีงบประมาณเพียงพอสำหรับใช้ในการเยียวยาและพยุงเศรษฐกิจจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกที่สาม เฉลี่ยประมาณ สองจุดหก แสนล้านบาท แบ่งเป็นงบจากพรก.กู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาท ที่ยังเหลืออยู่ประมาณ สองแสนล้านบาท และจากงบประมาณรายจ่ายงบกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมทั้งงบกลางกรณีฉุกเฉินและจำเป็นที่ยังใช้ได้อีกประมาณ ห้าถึงหก หมื่นล้านบาท ซึ่งคณะรัฐมนตรีสามารถอนุมัติเพื่อนำเงินดังกล่าวมาใช้ได้เมื่อจำเป็น ซึ่งคาดว่าเร็วๆนี้กระทรวงการคลังจะเสนอครม.ออกมาตรการเยียวยาเพื่อดูแลประชาชนจากการระบาดของโควิดรอบสามนะคะ อย่างไรก็ตามมองว่าไม่จำเป็นต้องโอนงบประมาณจากส่วนราชการมาใช้ในการเยียวยาผลกระทบโควิดเพิ่มเหมือนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งขณะนั้นยังไม่ได้ออกพรก.กู้เงิน และในการโอนเงินจากส่วนราชการมาใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม เดือน ซึ่งหากจะทำตอนนี้คงไม่ทัน และขณะนี้ประเมินว่าวงเงินที่เหลืออยู่ยังมีเพียงพอสำหรับรับมือโควิด เพราะในการออกมาตรการเยียวยาและกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงโควิดแต่ละครั้งจะใช้เงินไม่เกิน หนึ่งแสนล้านบาท ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเกลี่ยงบจากส่วนต่างๆ เพื่อมาใช้งบรับมือโควิดเพิ่มเติม ซึ่งขณะนี้มีเงิน สองจุดหก แสนล้านบาท พอดูแลเพราะแต่ละครั้งที่ใช้มาตรการรับมือโควิดเฉลี่ยครั้งละประมาณ หนึ่งแสนล้านบาท เช่น ไปเติมมาตรการเราชนะก็ยังพอมีเม็ดเงินอยู่ ยังไม่กดปุ่มแดง ผอ.สำนักงบกล่าว ขณะที่งบประมาณสำนักการจัดซื้อวัคซีนได้อนุมัติไปแล้ว หกพัน ล้านบาท ซึ่งอยู่ในส่วนของงบประมาณปี สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยไม่ได้ตั้งงบสำหรับจัดซื้อวัคซีนไว้ในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่หากจำเป็นต้องใช้เงินก็สามารถใช้งบของกรมควบคุมโรค ซึ่งจะมีงบประมาณสำหรับการจัดซื้อวัคซีนทั่วไปอยู่แล้ว ซึ่งสามารถโยกมาใช้สำหรับวัคซีนโควิดได้ ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะคะที่รัฐบาลออกมาตรการเยียวยาโควิด สิบเก้า ดูแลประชาชนอย่างทั่วถึงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็แวะมาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังกันเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ